การที่ไทยประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรทางสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ได้ส่งเครื่องบิน บี 24 บี 29 และ บริสตอล เบรนแฮม ทิ้งระเบิดทำลายสนามบินชุมทางรถไฟ ท่าเรือ สะพาน อันเป็นคมนาคมสำคัญของประเทศไทย เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของญี่ปุ่น พระนครและธนบุรี ถูกเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทิ้งระเบิดระหว่างปี พ.ศ. 2485 ถึงปี 2488 รวม 34 ครั้ง สถานที่ถูกโจมตีได้แก่ สถานีรถไฟหัวลำโพง สถานีรถไฟบางกอกน้อย สถานีรถไฟช่องนนทรีย์ สถานีรถไฟบางซื่อ โรงงานซ่อมสร้างหัวรถจักรมักกะสัน โรงไฟฟ้าวัดเลียบโรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อ สะพานพระพุทธยอดฟ้า สะพานพระราม 6 ท่าเรือคลองเตย สนามบินดอนเมือง สถานทูตญี่ปุ่น ที่พักและคลังอาวุธของทหารญี่ปุ่น ที่ตั้งปืนต่อสู้อากาศยานบริเวณถนนกระติบ สนามเป้า กองสัญญาณทหารเรือ ข้างสวนลุมพินี ประตูทดน้ำบางซื่อ โรงเก็บสินค้าและโรงงาน การทิ้งระเบิดในระยะแรกระหว่างปี 2486 ถึงกลางปี 2487 เป็นการโจมตีทิ้งระเบิดในเวลากลางคืน ต่อมาในเดือนมิถุนายน 2487 จึงได้เริ่มโจมตีทิ้งระเบิดในเวลากลางวัน การทิ้งระเบิดมีการทิ้งผิดเป้าหมายที่ต้องการเป็นจำนวนไม่น้อย เช่นวัดราชบูรณะราชวรวิหาร ทำให้ภาพวาดของขรัวอินโคงถูกทำลาย เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ใช้มีแบบ B-24 ซึ่งส่วนใหญ่จะมาทิ้งระเบิดกลางคืน ปืนต่อสู้อากาศยานได้ยิงต่อสู้โดยใช้ไฟฉายส่อง ค้นหาเป้าหมายแบบประสานกันจากจุดต่างๆบนพื้นดิน และเมื่อเกาะเป้าไว้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปืนต่อสู้อากาศยานยิงทางเครื่องบินทิ้งระเบิดจะต่อสู้โดยยิงปืนกลอากาศสวนมาตามลำแสงของไฟฉายซึ่งจะเห็นได้จากกระสุนส่องวิถีจากปืนกลอากาศที่ยิงมาเป็นชุดยาวทางกองทัพอากาศไทย ได้มีการส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นต่อสู้สกัดกั้นแต่ไม่ได้ผลเพราะว่าเครื่องบินที่มีสมรรถนะนั้นต่ำกว่าและต่อมาในระยะหลังที่ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ B-29 หรือ 29 ซึ่งจะบินมาเป็นหมู่ในระยะสูงปืนต่อสู้อากาศยานก็ยิงไม่ถึงจึงได้มีการทิ้งระเบิดเวลากลางวันอย่างเสรีอีกทั้งรัฐบาลต้องการประกาศให้ประชาชนนั้นเตรียมความพร้อมสำหรับการทิ้งระเบิดเมื่อมาถึงทางการจะเปิดเสียงสัญญาณหว่อเสียงดังเพื่อเตือนให้ประชาชนได้ระวังตัว เช่นหลบหลุยในหลุมพรางที่มีการขุดขึ้นเองหรือพรางไฟ แต่ประชาชนบางส่วนก็ได้อพยพย้ายไปอยู่ตามชานเมืองหรือต่างจังหวัดตลอดจนลงไปอยู่ในหลุมที่ทางการจัดสร้างเอาไว้ ซึ่งการอพยพนั้นมักจะเดินกันเป็นขบวนกลุ่มใหญ่เหมือนขบวนคาราวานและเมื่อชานเมืองที่มีผู้คนนิยมไปกันเป็นจำนวนมากก็จะคือบริเวณถนนสุขุมวิทซึ่งในเวลานั้นเรียกว่าบางกะปิ ตั้งแต่เดือนมกราคมของปี 2487 ถึงเดือนมกราคม 2488 ประเทศไทยนั้นถูกโจมตีทางอากาศยานจากฝ่ายสัมพันธมิตร ประมาณ 250 ครั้ง มีเครื่องบินเข้าปฏิบัติการประมาณ 2,490 เที่ยวบิน ทิ้งลูกระเบิดทำลายประมาณ 18,600 ลูกระเบิดเพลิงประมาณ 6,100 ลูกทุ่นระเบิดประมาณ 250 ลูก พลุส่องแสงประมาณ 150 ลูกมีผู้เสียชีวิตประมาณ 1,900 คน บาดเจ็บประมาณ 3,000 คน และอาคารทำลายนั้นถูกทำลายประมาณ 9,500 หลังโดยมีความเสียหายประมาณ 1,200 หลังรถจักรเสียหายอีก 73 คันรถพ่วงเสียหาย 617 คันเรือจักรกลเสียหายและเรืออื่นๆประมาณทรัพย์สินถึง 79 ล้านบาท